ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง มีอ่าวใหญ่ที่ความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชใต้น้ำและสัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่เป็นอาหารชั้นดีของแมวน้ำ มีชื่อเป็นที่รู้จักกันว่าอ่าวอุดม อ่าวอุดมเป็นอ่าวที่หาดทรายขาวสะอาด ลมเย็น บรรยากาศดี และทิวทัศน์สวยงาม เป็นที่อยู่อาศัยของแมวน้ำเพศผู้พันธุ์เวกเตอร์ ชื่อว่าใบคานและครอบครัว ส่วนอีกอ่าวหนึ่งซึ่งกำลังเสื่อมโทรม ขาดแคลนสัตว์น้ำและพืชใต้ทะเลที่เป็นอาหารของแมวน้ำ มีชื่อว่าอ่าวแสนแสบ อ่าวแสนแสบเป็นที่อยู่อาศัยของแมวน้ำตัวอ้วนใหญ่ชื่อจัมโบ้และครอบครัว วันหนึ่ง ขณะที่ใบคานเจ้าแมวน้ำตัวน้อยหัดดำน้ำอยู่กับพ่อแมวน้ำ
<laughs> สนุกจังเลยครับพ่อ
ใบคานส่งเสียงหัวเราะด้วยความสนุกสนาน แต่ครู่หนึ่งใบคานก็มีสีหน้าเศร้าสร้อย
แต่ผมยังดำน้ำได้ไม่นานเลย แค่ดำลงไปใต้น้ำเพียงเดี๋ยวเดียว ก็ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจแล้ว ลูกเพิ่งฝึกดำน้ำได้ไม่นาน ดำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะลูก
พ่อแมวน้ำพูดด้วยความเอ็นดู
แล้วทำยังไง ผมถึงจะเก่งเหมือนพ่อล่ะครับ
พ่อแมวน้ำส่งเสียงหัวเราะในท่าทางของลูกชาย
<laughs> ลูกก็ต้องฝึกหัดดำน้ำบ่อยๆสิ ฝึกจนเกิดความชำนาญ ไม่กี่วัน ลูกก็จะดำน้ำเก่งกว่าพ่อซะอีก
พ่อของใบคานสอนลูกชาย เช้าวันนี้ใบคานซึ่งกำลังหัดว่ายน้ำและดำน้ำจนเกิดความชำนาญแล้ว ได้ว่ายน้ำท่องเที่ยวไปถึงเกาะเงือก ใบคานแอบได้ยินแม่เงือกคุยกับลูกว่า ลูกจ๊ะ เราไม่ควรกินปลาในช่วงฤดูปลาวางไข่นะ ไข่ในท้องปลาเพียงหนึ่งตัวจะเติบโตเป็นปลาจำนวนมาก ซึ่งจะกลายเป็นอาหารสำหรับเราและสัตว์อื่นๆในเวลาต่อไป ลูกเงือกฟังด้วยความสนใจและพูดว่า ถ้าเราไม่กินปลาที่มีไข่ ต่อไปปลาออกไข่มากลายเป็นปลามากมาย เราก็จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมจ๊ะแม่ ใช่จ้ะลูก แม่เงือกตอบและพาลูกน้อยว่ายน้ำออกจากเกาะเพื่อไปหาอาหาร เมื่อเงือกทั้งสองจากไปแล้ว ใบคานจึงออกมาว่ายน้ำเล่นที่ชายฝั่ง ซึ่งมีชายหาดสีขาวสะอาด มีอากาศร่มรื่นและเย็นสบาย ขณะที่ใบคานว่ายน้ำเล่นด้วยความเพลิดเพลิน แมวน้ำน้อยก็ต้องชะงัก เมื่อสายตาเหลือบไปมองที่หาดทราย ใบคานเห็นเด็กชายกลุ่มหนึ่งกำลังหิ้วกระป๋องใบใหญ่ออกเดินไปเก็บไข่เต่า
หยุดนะ
เจ้าหน้าที่ห้ามเสียงดัง
ห้ามเก็บไข่เต่าที่นี่เป็นอันขาด พวกเธอรู้ไหม ฤดูนี้เป็นฤดูวางไข่ แม่เต่าทุกตัวจะขึ้นมาวางไข่บนชายหาด เพื่อให้มันฟักเป็นตัว แล้วก็เป็นลูกเต่าในเวลาต่อไป ในจำนวนลูกเต่าเหล่านี้เมื่อลงไปในทะเลแล้ว ก็อาจถูกสัตว์ใหญ่จับกิน เหลือที่จะเติบโตอยู่เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น
ชายคนนั้นพูด
ถ้าพวกเธอเก็บไป ลูกเต่าเกิดใหม่ก็จะน้อยลง เมื่อมันลงไปในทะเล อาจจะถูกจับกินจนไม่หลงเหลืออยู่เลย ถ้าเป็นเช่นนี้บ่อยๆ เต่าก็อาจสูญพันธุ์ได้
ใบคานเฝ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนชายหาดด้วยความตั้งใจ ทำให้รู้ว่าของทุกอย่างถ้าใช้เกินความต้องการก็จะหมดไป โชคดีของเต่าที่มีเจ้าหน้าที่มาเห็นเสียก่อน จึงทำให้ไข่เต่าที่ฝังอยู่ในทรายยังคงอยู่ที่เดิมเพื่อรอเวลาฟักตัวเป็นลูกเต่า ใบคานว่ายน้ำออกจากริมหาดก่อนดำดิ่งลงไปในทะเลลึกอันหนาวเย็น เมื่อกลับถึงอ่าวอุดม ใบคานจึงเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่ประสบมา ทั้งเรื่องคำสอนของแม่เงือก และคำพูดของเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์เต่าที่ชายหาดให้พ่อฟัง
แม่เงือกและเจ้าหน้าที่พูดถูกแล้ว
พ่อแมวน้ำพูด
เราไม่กินปลาในฤดูวางไข่ แม่ปลาจะให้กำเนิดลูกมากมาย เมื่อลูกปลาเติบโตก็จะกลายเป็นอาหารจำนวนมากสำหรับเราและสัตว์นานาชนิด
หลังจากใบคานได้รับคำอธิบายยืนยันจากพ่อแล้ว เขาก็เริ่มศึกษาธรรมชาติของปลาและสัตว์น้ำชนิดอื่น โดยถามจากปู เงือก และเต่าทะเล เมื่อเห็นความสำคัญของการไม่จับปลาในฤดูวางไข่แล้ว ใบคานก็ไปหาเพื่อนแมวน้ำและพูดว่า
ถ้าเราไม่อยากเป็นเหมือนแมวน้ำที่อดอยากเหมือนแมวน้ำที่อ่าวแสนแสบ เราต้องไม่จับปลาในฤดูวางไข่ เพราะเราจะช่วยชีวิตแม่ปลาได้เป็นจำนวนมาก และแม่ปลาเหล่านี้จะให้ลูกปลาแก่พวกเราไว้กินไม่รู้จักหมด
ไม่เห็นต้องเดือดร้อนเลย ทะเลออกกว้างใหญ่ ปลาเยอะแยะมากมาย จะจับกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
แมวน้ำทอมเถียง ใช่ แมวน้ำชมพู่สนับสนุน ฉันไม่เห็นเลยว่าต้องทำอย่างที่เธอพูด ใบคานถอนหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อน การพูดจาเพื่อเปลี่ยนความคิดของบรรดาแมวน้ำเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
แม้ทะเลจะกว้างใหญ่และมีปลามาก แต่ถ้ามีแต่จะถูกพวกเราและมนุษย์จับไปกิน โดยไม่ได้แพร่พันธุ์ต่อไป สักวันมันก็มีวันหมด แล้วเธอบอกฉันได้ไหมว่า ถ้าเกิดปลาที่เราคิดว่ามากมายหมดลงไป ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะมีอะไรกินเป็นอาหาร
ใบคานพยายามอธิบายอย่างไรเพื่อนแมวน้ำก็ยังคงไม่เข้าใจ ใบคานพยายามครุ่นคิดตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรจึงจะทำให้แมวน้ำตัวอื่นในอ่าวอุดมทำตามความคิดของตน ใบคานรู้ว่าเป็นเรื่องยากมาก แต่ก็คิดว่าถ้าเขาใช้ความพยายามมากๆคงจะทำสำเร็จ ในที่สุดใบคานก็นึกขึ้นได้
ใช่สิ เราคงพูดอย่างเดียวไม่พอเสียละ เราต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย ไม่เพียงเท่านั้น พ่อของเราญาติญาติของเราก็ควรช่วยกันทำตัวเป็นตัวอย่างด้วย
ใบคานจึงไปหาพ่อแมวน้ำและพูดขึ้นว่า
ฉันได้นำคำที่พ่อสอนเรื่องไปจับปลาในฤดูวางไข่ไปบอกกับเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ทำตามเลย ฉันจะทำอย่างไรดี เจ้าต้องหมั่นพูดและทำให้พวกเขารู้ว่า สิ่งที่เราพูดนั้นน่ะเป็นความจริง แต่แค่ฉันตัวเดียวคงไม่พอหรอก
พ่อแมวน้ำหัวเราะอย่างรู้ทันความคิดของลูกชาย
<laughs> เจ้าอย่าห่วงเลย พ่อไม่ได้จับปลากินในฤดูวางไข่มานานหลายปีแล้ว พวกญาติพี่น้องของพ่อ เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ใบคานยิ้มออกมาได้
เจ้าจงกลับไปใช้ความพยายามของเจ้าให้มากขึ้น จงเข้าใจว่ายิ่งพยายามมากเท่าไร โอกาสสำเร็จก็มากขึ้นเท่านั้น
พ่อแมวน้ำสอน ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีโอกาสใบคานจะพยายามบอกเพื่อนๆแมวน้ำในอ่าวอุดมพยายามพูดชักชวนบ่อยๆและทำตัวเป็นตัวอย่างบ่อยๆนอกจากคำสอนของพ่อแล้วใบคานยังได้ความคิดจากการเรียนดำน้ำกับพ่อในวัยเด็กที่สอนให้ใบคานฝึกดำน้ำนานต่อเนื่องถึง2 ชั่วโมง และข้อคิดจากนิทานที่ปู่เงือกเล่าให้ฟังเสมอเรื่องกระต่ายกับเต่า ที่แม้เต่าจะขาสั้นเดินช้าได้กว่ากระต่าย แต่เต่าที่ไม่มีความประมาทและมีความพยายามก็สามารถเอาชนะกระต่ายได้ และจากนิทานเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7ที่สโนไวท์มุ่งมั่นทำความดีจนนางฟ้าให้ของวิเศษ ความพยายามของใบคานทำให้แมวน้ำตัวอื่นเริ่มเข้าใจและทำตามด้วยการไม่จับปลาในฤดูวางไข่ ทำให้ใบคานมีกำลังใจมากขึ้นและเกิดความเชื่อว่าเมื่อพยายามมากก็จะได้ผลมาก
เราไม่ควรกินปลาที่มีไข่เพราะจะทำให้ปลาขาดแคลนได้
ใบคานพูดกับใบข้าวแมวน้ำตัวสุดท้ายที่ยังไม่เข้าใจและยังคงจับปลาในฤดูวางไข่อยู่
แล้วเราจะกินอะไรล่ะ
แมวน้ำใบข้าวถามด้วยความสงสัย
เราก็กินกุ้ง หอยแมลงภู่ และก็ปลาหมึกสิ ในทะเลยังมีสัตว์อื่นๆที่เรากินได้อีกมากมายนะ
ใบคานตอบแมวน้ำใบข้าวจึงพยักหน้ารับด้วยความเข้าใจ
ตกลง ต่อไปเนี้ย เราจะไม่จับปลาในฤดูวางไข่อีกต่อไปแล้ว
ใบข้าวรับคำ ตั้งแต่นั้นมาทุกช่วงฤดูวางไข่แมวน้ำทุกตัวในอ่าวอุดมจะถือเป็นวิธีปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ด้วยการกินกุ้งหอยแมลงภู่และปลาหมึกเป็นอาหารแทนปลาซึ่งมีผลทำให้อ่าวอุดมมีปลาตัวใหญ่เป็นอาหารเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตของแมวน้ำในปีต่อๆไป อ่าวอุดมจึงมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ที่อ่าวแสนแสบซึ่งแม้จะรู้ข่าวการปฏิบัติของแมวน้ำอ่าวอุดมแต่ก็หาเชื่อไม่พวกเขายังคงจับปลากินอย่างเอร็ดอร่อยทุกฤดูโดยเฉพาะแมวน้ำจัมโบ้ที่มีอายุรุ่นเดียวกับใบคานยืนยันปฏิเสธที่จะกินอาหารอื่นนอกจากปลา แม้จะรู้ว่าปลาในอ่าวแสนแสบลดน้อยลงไปมากมาย
ใครว่าปลาจะสูญพันธุ์เป็นไปไม่ได้หรอก
แมวน้ำปิกมี่เพื่อนสนิทของแมวน้ำจัมโบ้พูดแม้จะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วปลาในอ่าวอุดมกำลังหายากขึ้นทุกที ไม่นานต่อมาอ่าวแสนแสบก็เริ่มขาดแคลนปลาแมวน้ำในอ่าวแสนแสบต่างได้รับความเดือดร้อนเพราะขาดอาหาร
ถ้าเราไม่มีปลาให้เราจับกินอย่างนี้เราก็คงจะแย่นะ
ใช่ พวกเราคงอดตายในไม่ช้า
แมวน้ำตุ่มพูดเศร้าๆ
เอาอย่างนี้ดีไหม
แมวน้ำจ้ำม่ำออกความเห็น
พวกเราย้ายไปอยู่อ่าวอุดมกัน
แต่แมวน้ำจัมโบ้ส่ายหน้า
พวกเขาคงไม่ยอมให้เราเข้าไปแย่งอาหารเขากินหรอก
เมื่อเวลาผ่านไปแมวน้ำจากอ่าวแสนแสบต่างพากันผายผอมอดโซจนแทบไม่มีกำลังว่ายน้ำหรือดำน้ำ
โอ๊ย หิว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 
แมวน้ำตุ่มพูดเมื่อใบคานทราบข่าวความอดอยากของแมวน้ำที่อ่าวแสนแสบจึงว่ายน้ำไปหาและพูดกับแมวน้ำจัมโบ้และเพื่อนๆว่า
พวกเธอคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเหตุที่อ่าวแสนแสบไม่มีปลาให้จับกินก็เพราะแมวน้ำทุกตัวในอ่าวแสนแสบจับปลาในฤดูวางไข่ ข้าเข้าใจแล้วแหละ
แมวน้ำจัมโบ้พูดเสียงอ่อย
ถ้าพวกท่านสัญญาว่าจะเลิกกินปลาในขณะที่มันกำลังมีไข่ ในฤดูวางไข่ปีนี้ และตลอดไป เราอนุญาตให้พวกท่านไปจับปลากินที่อ่าวอุดมได้
ใบคานพูด
พวกเราสัญญา ต่อไปนี้เราจะไม่จับปลาในฤดูวางไข่เป็นอันขาด
แมวน้ำแห่งอ่าวแสนแสบพูดพร้อมกัน
ต่อไปนี้เราจะไม่จับปลาในฤดูวางไข่อีกแล้ว